สวัสดีครับพี่น้องพอบช่องบ่าวเต็กพาแดก Channel วันนี้บ่าวเต็กพามากินตำหนวดหมึกยักษ์พี่น้องตำส้วมหนวดหมึกยักษ์ครับผมเนาะ แล้วก็มีลูกเล็ดลูกผักหัวผักกาดนี่เข้าบ้านเขานี่ครับผมแล้วก็ มะระขี้นกกลมแล้วก็ผักกาดหินผักกาดเล้าเข้าบ้านเขาผม มามากินกันพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตใส่มือครับผม อยากใส่มือนะพี่น้อง โอ้ยเส้นมันอืดแป๊บเดียว เส้นอืดพี่น้องเบิ่งเส้นมันเหนียวเลยเส้นอืด อืม ผัดผัดผัด เส้นอืดเนาะเส้นมันอันนี้นะ นี่โอ้ย เซ็งเลยพี่น้องเส้นอืดแล้วว่ะ ต้องไปซื้อ สดๆนะพี่น้องมันนี่มันเป็นมันเปลี่ยนตะกร้าครับผม อืม อืม กรอบกรอบ อืม ขมอำลำ จากกินเดือนของบ้านเขาพี่น้อง ตอนไหนพี่น้อง อืม กินกับอากาศอากาศหน้าอากาศที่เขานี่แบบ อืม เอาดีพี่น้อง อากาศดีผม โอ้ยเส้นมันมูลหลายพี่น้อง ใส่ ขนมเส้นเข่งเนาะ ผัด เอาหมึกไหมลูก หมึกไหม อาจารย์นะ ลูกสาวมากินพี่น้อง โอ้ยใส่ซอสมันก็บ่ขึ้นพี่น้องขอโทษแล้วครับ ผัดพี่น้อง นมเส้นเข่งครับไม่ได้เบิ่นเสีย เส้นบะเหนียวบะหนุ่ม อืม โอ้ อืม ของแท้ อืม โอ้ ของแท้พี่น้องมาละขมนี่ อันนี้ขมครับลูกน้อยหวาน เดี๋ยวขม แย่แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวไปใส่มือละ เส้นหยิบอะไรเนี่ย เส้นมันแตก เพิ่มความเปรี้ยวพี่น้อง อืม จัดเขา อืมกรอบ มันกรอบกรอบเนาะ มันลดราคาพี่น้องโลตัสครับได้โลตัสมา ตรงนี้กล้าซื้อกินแบบมันแพง มะเขือเทศลูกละ สามบาทพี่น้อง แพง สามลูกสิบบาทครับ แพงหลาย หมึกเงี้ยพี่น้อง เงี้ยงามเลยพี่น้องมือ อืม ขอบตาไปนะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเต็กเอาไว้สำหรับแล้วเนาะ มาที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเต็กไว้ผม สำหรับวันนี้บ่าวเต็กขอตัวครับ สวัสดีครับผม